สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาดักหนูคือเก่าแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อจักหน่อยครับ มื้อนี้ใส่เป็นกับดัก กับเหล็กครับ นี่ครับ กับเหล็กแล้วก็เหยื่อข้าวโพด เหยื่อข้าวโพดกับนี่ครับ ที่เด็ดอีกอันหนึ่ง น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีดำครับ เพิ่นบอกสูตรมาคือกัน อันนี้ก็มาลองเบิ่งครับ สูตรใหม่ ผมก็บ่เคยลองคือกัน คือมีข้าวโพด แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีดำนะครับเนาะ มาลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ก็เทใส่ขวดเรียบร้อยครับ ก็ฉีดใส่นี่ แล้วก็ใส่กับ ไปครับ มื้อนี้ค่ำเติบแล้ว ไปใส่ก่อน ให้เบิ่งหมายครับ มื้อนี้หมายข้างคลองคือเก่าแหละครับ ทางอำเภอศรีธาตุ พอเบิดฤดูกาลเฮ็ดข้าวครับ เขาเจ้าก็ปลูกผักครับ ปลูกผักขายส่งตลาด ผมรู้สึกว่าเศรษฐกิจดีครับ เพราะว่าเขาเจ้ามีน้ำตลอดปีเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังรดน้ำอยู่ เห็นบ่ครับ รดน้ำ นี่นะครับ หมายเฮามื้อนี้ ข้างคลอง โอ้ สะออนผักเขาเจ้าครับ งามอีหลี ผักเขาเจ้า กับเหล็ก 13 14 หลังครับ มาลองเบิ่งซะก่อนมื้อนี้มันเป็นจั่งใดนะครับ อีกหมายหนึ่ง ป่าอ้อยข้างถนนแบบนี้นะครับ ข้างทาง มา ผมสิขอตัวไปใส่ก่อน ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนยามผมสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ โอเคครับ มาครับ บัดนี้เดี๋ยวพาไปยามบ่วงตอนเช้าครับ เบิ่งบรรยากาศยามบ่วงตอนเช้า มื้อนี้ใส่หมายบ่ไกลบ้านปานใดครับ ทางออกบ้านมาจักหน่อยครับ กับเหล็ก 14 หลังครับ เมื่อคืนตอนมากู้ เอ้ย ตอนมายามกับเหล็กครับ เอาบ่วงลวดออกมาใส่ไว้เพิ่ม <coughs> 7-8 หลังครับ ไปลุ้นนำกัน 6 โมงเช้าครับตอนนี้ มันยังบ่ทันได้แจ้งดีปานใด มาเบิ่งหลังแรกครับ กับเหล็กหายครับ เรียบร้อยครับ หลังแรกทำงานเลยครับ เหยื่อ นี่ครับ หนูพุกน้อยครับ นี่ข้าวโพดครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ สีดำครับ หลังแรกตัวแรกเลยครับ หนูพุกน้อย เห็นบ่เนาะ อ๋อ ได้ผลอยู่ครับ มายามรอบเมื่อคืนนี้บ่เห็นบ่ถืกเลยครับ ฮะ มาเก็บกัน นะ ไปดูหนูต่อไป บ่วงลวดบ่ถืกครับ บ่วงลวดเงียบ แต่ว่าฮอยตำอยู่เด้ โอ้ ลวด หนูตำนะครับ แต่ว่าบ่ถืก นี่ เป็นหญ้าติ่งๆ ครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ หนูท้องขาวครับ จอด เดี๋ยวเก็บกัน เรียบร้อยครับ มาครับ มาเบิ่งจุดวางกับหม่องที่สองครับ หมายที่สอง ตรงนี้วางสองหลังครับ เป็นป่าอ้อยน้อยๆข้างถนน เมื่อคืนมาเบิ่งบ่ถืกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งยามมื้อเช้ากัน นั่น ถืกแล้วครับบัดนี้ พุ้น เหยื่อเฮาวางเป็นข้าวโพด เป็นหนูจอดนะครับเนาะ แต่ว่าถืกหาง เดี๋ยว ผูกไว้ซะละ เด้อ หลุดแล้วเนาะ ถืก น่าจะถืกหาง นี่ครับ กับดักทำงานอยู่ แต่ว่าตอนนี้ถืกหาง เดี๋ยวเก็บจักคราวก่อนเด้อ ขออนุญาตเก็บจักคราวก่อนครับ มาสรุปผลงานครับ บัดทีนี้ กับเหล็กเหยื่อข้าวโพดครับ นี่ครับ เหยื่อข้าวโพด 14 หลังครับ มายามตอนเช้า ได้หนูพุก หนูพุกตัวหนึ่งครับ ท้องขาวตัวหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ยามถืกกับเหล็ก ถืกหางครับตัวหนึ่ง กับหนูที่ถืกบ่วงลวดตัวหนึ่งครับ หนูพุก หนูจอดนะครับเนาะ สรุปผลงานเช้านี้สี่โตครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ โอเคครับ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้การหาหนูกับเหล็ก เหยื่อข้าวโพดกับน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีดำก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ สำหรับคลิปต่อไปผมสิไปหาหยังให้เบิ่งอีก ก็จั่งถ้าติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ